สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้เราจะมาต่อแถวที่สี่กัน อ่า หลังจากที่เราจบแถวแบบนี้แล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวที่สี่ ก็ให้เราล่นโซ่เหมือนเดิมนะคะ คือเราจะมาอยู่ เราจะมาเริ่มตรงกลางไง อ่า ให้เราล่นโซ่ให้มาอยู่ตรงกลางนี้นะคะ เมื่อได้ตรงกลางนี้แล้วโซ่สาม ทำดอกแยกมัน ทำดอกแยกมันก็คือเราจะทำพอหนึ่งคอนะคะ ให้มันได้ ให้มันได้สามหลักเนาะ อันแรกที่ขึ้นนี้ก็เราถักโซ่เราก็รวมหลักไปด้วยนะคะ เมื่อเราทำดอกแยกมาแล้ว เมื่อเราทำดอกแยกมาแล้วโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ลงตรงนี้ ให้ลงข้างๆดอกแยกเนี่ย เอ่อ ครูจะบอกอย่างนะคะ ถ้าใครลงตรงช่องเนี่ย ลงตรงหลักหรือลงตรงในช่อง ก็ให้ลงในช่องตลอดทั้งดอกที่ถักนะคะ แต่ถ้าใครไม่ลงในช่องจะลงมาอย่างนี้นะคะ จะลงลอดมาตรงนี้ จะทำแบบนี้ อ่ะ ถามครูว่า ถามครูว่าทำได้ไหมทำได้นะคะ แต่คุณจะต้องลงอย่างนี้ทั้งตัวเสื้อ มันจะได้เป็นเนื้อเดียวกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคน เอ่อ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าครูคะแล้วหนูจะลงแบบนี้ได้ไหม ลงได้ ลงได้นะคะ อ่ะ เมื่อลงแบบนี้แล้วนะคะ เราใช้โซ่สี่ใช่ไหมนะคะ ถ้าใช้โซ่สี่ก็โซ่สี่ตลอดนะคะ โซ่สี่แล้วก็ลงตรงดอกมัน ลงไอ้ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยนะคะ ทำดอกมัน ทำกลีบดอกมัน กลีบที่หนึ่ง ตามด้วยโซ่สาม ลงอีกหนึ่งกลีบ อันนี้แถวที่สี่นะ อ่ะ ได้หนึ่งกลีบแล้ว เมื่อครบ เมื่อครบสองกลีบนี้แล้ว ตามด้วยโซ่สี่ มาลงตรงนี้ มาลงตรง ตรงสามเหลี่ยมเนี่ย ที่เราทำไว้เนี่ย โซ่สี่ มาทำกลีบดอกมานี้ สังเกตนะคะว่ามันมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กลีบ พอแถวที่สี่เราจะทำกลีบดอก อีกสองกลีบ กลีบที่หนึ่ง ระหว่างกลีบโซ่สามนะ กลีบที่สอง เมื่อครบสองแล้วโซ่สี่ มาลงตรงนี้ นะคะมาลงตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ อ่าพอมาถึงดอกมัน เราก็เพิ่มกลีบดอกให้มันอีก สองกลีบ อันนี้แถวที่สี่นะคะตามครูมาทีละแถวก่อนนะ เมื่อครบสองแล้วก็พอมาลงตรงนี้มาลงตรงนี้มันก็เป็นโซ่สี่ นะคะลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะเราจะเจอกันตรงที่มันเป็นไอ้ตรง ดอกแยกอีกครั้งหนึ่งเนาะเราจะมาเจอกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เราถักมาจนถึงไอ้ตรงช่วงที่มันเป็นแยกนะคะที่เราทำเครื่องหมายไว้เนาะ เราก็ลงดอกสองกลีบเหมือนเดิมนะคะแล้วก็โซ่สี่เมื่อโซ่สี่แล้วให้เราลงตรงนี้ ข้างๆดอกแยกเนี่ย แล้วก็โซ่สี่ ทำดอกแยกมัน ตรงนี้โซ่ห้ามหายนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการขยายอ่ะ อ่ะลงข้างๆดอก แล้วก็มาทำดอก เพิ่มกลีบดอกให้สมบูรณ์ อ่าพอเราได้กลีบดอกสองกลีบดอกนี้แล้วก็ โซ่สี่มาลงตรงสามเหลี่ยมนี้ แล้วเราก็มาเพิ่ม กลีบดอก เราก็จะถักวนไปแบบนี้นะคะ ระหว่างตัวเอ่อที่เป็นแยกครูก็ทำให้ดูแล้วแบบนี้นะคะ พอในระหว่างตัวเสื้อก็จะเป็นปกติอย่างที่ทำให้ดู อันนี้คือแถวที่สี่ เราจะถักวนมาจนเราจะจบแถวด้วยกันนะคะเราจะจบแถวด้วยกันอีกแถวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายต่อ หลังจากที่เราถักวนมานะคะแถวที่สี่เราก็จะมาจบแถวละ อย่างที่ครูบอกนะคะว่าถ้าสมมติว่าลายเนี้ยถ้าเราทำความเข้าใจกับมันแล้วมันจะไม่ยาก ตอนแรกๆต้องมีสมาธิ ในการทำความเข้าใจกับมันนิดนึงนะคะพอเราได้สองกลีบดอกนี้แล้วเราจะจบแถว นะคะเราก็โซ่สี่แล้วเราก็มาลงตรงนี้ โซ่สี่ อืมจะเห็นว่าเป็นดอกแยกใช่ไหมคะ เราจะจบแถวก็เหมือนเดิมนับไปหนึ่งสองสามลง ช่องที่สาม อ่ะ นะคะลักษณะงานของแถวที่สี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะมีดอกครบสมบูรณ์ อ่ะอันนี้แถวที่สี่แถวที่สี่เราจะเห็นว่าแถวที่สี่เนี่ยมันก็จะเหมือนแถวที่สอง แถวที่สามก็เหมือนแถวที่หนึ่งมันจะวนอยู่แค่นี้เองคราวนี้ครูจะให้มาดูถึงความแตกต่างนะคะ ตอนแรกเลยนะคะย้อนนิดหนึ่งว่าตอนแรกเลยเนี่ยเราจะแบ่งตรงช่วงบ่านี่ห้าดอก เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า พอเราทำได้ครบดอก นะคะ เราทำได้ครบดอกคือมันจะเป็นเลขคู่เนาะ เราทำได้ครบดอกเนี่ยมันก็จะเป็นจากห้าเอ๊ะจาก ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ามันก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งดอก นะคะอ่ะทีนี้ลองมาดูตรงช่วงคอ คอตอนแรกเราจะ แบ่งไว้เจ็ดดอกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะคะพอเราทำครบดอก มันก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดมันก็จะเพิ่มมาหนึ่งดอกเหมือนกันนะคะ อันนี้ถ้าเราถักได้แบบนี้คือถูกต้อง ลักษณะของการถักนะคะเราก็จะถัก วนไปแบบเนี้ย ดอกมันก็จะขยายเพิ่มขยายเพิ่มไปตามลักษณะของลายนะคะ ฉะนั้นว่าพอแถวที่ห้าเราก็จะทำเหมือนแถวที่สาม แถวที่หกเราก็จะทำเหมือนแถวที่สี่นะคะ พอแถวที่เจ็ดเราก็จะทำเหมือนแถวที่ เอาแถวที่สามเป็นหลักแล้วกัน พอแถวที่เจ็ดเราก็ทำเหมือนแถวที่สาม พอแถวที่แปดเราก็ทำเหมือนแถวที่สี่ แถวที่เก้าก็ทำเหมือนแถวที่สาม แถวที่สิบก็จะทำเหมือนแถวที่สี่ แต่ลักษณะของงานที่ได้เนี่ยมันจะเป็นมันจะเพิ่มดอกไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราถักได้เป็นเป็นแถวเลขคู่ มันก็จะครบดอก มันก็จะเพิ่มดอกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ครูจะไม่ถักให้ดูนะ ครูจะอธิบาย เราก็จะทำแบบนี้ไปจนให้ได้ออกความยาวของรอบวงแขนเป็นที่ต้องการ ถักมานะคะ เราจะมาเจอกันตรงที่ตอนที่คุณทำความยาวของรอบวงแขนเป็นที่ต้องการ วี โอ ต่อไป ถักมานะคะ